สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินขนมเส้นครับ ขนมเส้นน้ำยาป่าครับ มีแต่ขนมเส้นมาเลยครับนี่ ประมาณเกือบโลครับพี่น้อง น้ำยาป่า มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานต่างประเทศครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศ พี่ชายอยู่กรุงเทพฯครับ ทีมงานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านมากินนำกันครับ ผักก็สิมีแต่บักถั่วครับ กับไอ้หัวปลีกล้วยครับ แล้วก็ผักอยู่ในนี้มากับขนมเส้นครับพี่น้อง มา นะ ขนมเส้นประมาณโลครับ น้ำยาป่าครับพี่น้อง มา อย่าว่าหลายใจหั่ง โอ้ย ดีตา โอเค หลังจากเจ็บคอก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จัดแต่ขนมเส้นนะครับ บ่มีหมี่กะทิ เอาแต่ขนมเส้นล้วนๆ แล้วก็มีโอกาสก็กินขนมเส้น นี่ก็ล่ะ น้ำยากะทิใส่ตีนไก่แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บหลาย ไม่ได้กุดพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง มันมีผักอีตู่หรือใบแมงลักพี่น้อง เข้ากันครับ ก็ยังหอมอยู่ดี กินไปกินมาเผ็ดพี่น้องเอ้ย ถั่วก็กรอบหวานๆ โอ้ เผ็ดพี่น้อง เสียงนกจับจับจับอยู่นี่เนาะ นกหลายเลย แซ่บหลาย เวรี่กู๊ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งไอพี่น้อง ก็เลยพอส่ำนี้ก่อน กินต่อบ่ได้ <laughs> มื้อนี้ก็พามากินขนมเส้นน้ำยาป่าครับ อยู่หลังบ้าน อยู่หม่องกอไผ่ครับ กอไผ่กำลังเกิด ทางนี้ก็กำลังเกิดครับพี่น้อง มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตรงนี้แม่กะลาวทำความสะอาด หญ้ามันเต็มอยู่ เพิ่นก็เลยสุมแป้นแอปเปิ้ลแล้วครับพี่น้อง ก็เลยได้มานั่งกินอยู่ตรงนี้ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง FC หรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่จะเป็นกำลังใจให้ ส่งซุปเปอร์แต้มหรือไอ้รูปหัวใจนะครับ ที่มันบอกว่าขอบคุณ เพื่อส่งมาเป็นกำลังใจให้เจเจกะ เจเจขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับ งั้นเจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ